เอามึงมันกลางนี้แล้วไป
ไหนวะทำไมกูมองไม่เห็นอะมึง
กลางกระสุนแล้วเอ้ยมันกลางโล่แล้ว
ไหนวะ
มีสองตัวหรือเปล่าวะ
แล้วอีตัวที่กูยิงมันหนีกูไปไหนเนี่ย
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
อุ๊ยอุ๊ยมีคนลงมีคนลง
อุ้ย
มึง
มึงมีคนลงแล้วยิงกูหัวแตกเลยจ้ะ
ไปลุงไปลุงระวังไปลุง
โอ้
ดีมาก
น็อกอ่ะ
นี่ข้างหลังอีกตัวนึง
ไปลุงระวังไปลุงระวังมีอีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวให้
เห็นยัง มีสาม
มันน็อกกันทั่วหน้าโอ้โหไปลุง
อุ้ยสวยงามมากไปลุง
เอาไออยู่ไหนวะกูช่วยก่อน
เลิศมาก
อยู่นี่อยู่นี่ ขอบคุณครับกูคิดว่ากูจะไม่รอดและดีนะไปลุงมาก่อน
เอาแล้วมึง ทำไมมึงน็อกกันเลยสามคนล่ะ
มึง
โอ้
มีอีกนะมีอีกนะ
ย
มีอยู่ตรงไหนวะ
เมื่อกี้มาปาระเบิดใครปา นี่ไง
อยู่ไหนวะ
มึงฟ้ากูมืดแล้วจ้ะ
เออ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 
โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
พอพี่น็อก
เป่าปี้ด็อก
มาคานมาหากูนี่
มึง
เนี่ย
ให้ไอ้ให้
อีกแล้ว
อุ้ยอีเหี้ย
กูยังไม่ทัน ไอ้คานมาคานมา
อาตมาเห็นไหมอาตมาเห็นไหม
ไม่เห็นอ่ะ
มันน่าจะฟุกอยู่แป๊บนึง
มันอยู่ตรง
ไอ้มาไอ้มา เอ้า
โอ๊ย
เอาชิบหายตายกันหมด
ใครชุบกูวะ
เดี๋ยวทีละคนทีละคน
มึง
มึงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไอ้ปุนเห็นไหม
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วเดี๋ยวพึ่ง
กูเห็นแล้ว
เออ
ตัวเดียวนี่ยังไม่ตายอีกเหรอวะ
อุ้ย ใครช่วยกูได้ล่ะทีนี้
ล้มแล้วล้มอีกนี่แหละตัวเดียว
เอ้า ปูนมึงเลย
มึงเอาเลยยิงเลยยิงเลย
มองไม่เห็น
เดี๋ยว
นี่10 10มึงมันขามาแล้ว10
มองเห็นได้ไงวะ
10 10ยิงยิงเลย
เฮ้ยมึงเอาเอกสารกับกูไว้เปล่า
มึงอย่าไปยิงตรงควันมึงไม่ได้อยู่ตรงควัน
อยู่กับแม่เอาไว้เอาไว้
นี่10เออยิงเลยยิงเลย
นี่ปามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เม
เอาไว้แล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลยยิงยิง
ยิงเลยยิงเลย
ยิงยิง
ช่วยกูด้วย
สวยงามโอ้โหสวย
ช่วยกูก่อน
สวย
กูช่วยมันก่อนกูช่วยมันก่อนเดี๋ยวมันตาย
สวยสวย
อย่าให้กูตายฟรี
เลิศเลิศเลิศ เยี่ยมไป
โลกสว่าง
พา
เหนื่อย
ของกูมี M4 นะมึง
กูเอาชุดปฐมพยาบาลก่อนกูไม่มีอะไรเลย
กูก็มี M4
เสียงแก้วหล่น
กาแฟกับมึง
หนาวอ่ะทำไมอากาศ
กูเปิดประตู
เออ
อย่างมันอย่างเดือด
ก็ว่าทำไม
โอ้โหมึงไม่น่าตายก่อนเลย
เข้าวงเข้าวง
อุ๊ยขอกินยาแป๊บหนึ่ง ชุดเครื่องมือแพทย์เลยละกัน
เลสโซนเลสโซน
มึง มันจะไม่ลงหัวเราใช่
โอ้ยไม่หรอก เราไม่ได้ดวงแบบ ดวงโชคร้ายมันอัศมาที่แบบ ชุบแล้วก็ยังโดน กูเกลียดว่าอัศมา
ไอ้กูนึกถึงวันนั้นเลยที่เล่นกับพี่เดิร์ฟอะ
ทำไมวะ
อ้าววันที่เล่นกับพี่เดิร์ฟเล่นกับไอ้นี่ป้าพึ่งป้า
อ๋อ
ล้มแล้วล้มอีกล้มอยู่
อันนั้นเป็น20รอบอะมึงกูบอกเลยเป็น10 20รอบอะ
เออ ชุบจนแบบว่ายาหมดอ่ะกูแบบโอ๊ยไม่ไหว
มึงเล่นอีกสักตากูจะพอแล้วนะ
โอ๊ย
ได้ครับ
มึงจะรีบไปไหน
กูจะไปดูมิสเตอร์ควีน
no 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 อยู่กับกูก่อน
มามึงอะวิ่งออกมา อีกสองคนรอแป๊บหนึ่งนะคะน่าจะ
อืม
ไม่เกิน
น่าจะกินไก่
โอ้โหเหลืออีก31คนกินไก่
อะไรนะ
แต่เอกสารเขาส่งมาแล้วกูยังไม่ได้นี่เลย
ฉันจะบ้า
ไม่มีแต่ใน VIU ไม่ได้
ก็ไปปริ้นใหม่
ดูตูดกูไหมทุกคนดูตูดกูไหม ดูตีนกูละ
กูดูตูดไปลุงอยู่เนี่ยตูดแดงแต่
มันตลกดี ดูภาคไทยเหรอ
ตูดในเกมหรือตูดในชีวิตจริง
พักก่อน
ไอมีน
เออ เขาดูถึง
เล่นกับมึงอ่ะ
EP 7 ดูรอบสองแล้ว เนี่ยซื้อต่อไปดิ
แอร์ดรอปแอร์ดรอปแม่ airdrop อยู่ข้างหน้าไปสิ
มันกินโค้กแล้วมันวิ่งเร็วใช่ปะ
จะซื้อรุ่นใหม่
ไม่เกี่ยว
มันไม่วิ่งเร็วแต่มันจะตายยากขึ้น
จะวิ่งอยู่นะ เนี่ยกูเห็นมันขึ้นแบบว่าเป็นรูปคนแล้วก็วิ่งมันคืออะไรหรอ
ฮะ
อะไรวะ
คือมันให้มึงกดวิ่งอัตโนมัติ
พอเรา เต็มหลอดอ่ะ
ใช้
ไง
ทุกวันแหละ
กระบอกนะที่ผ่านมาปูนไม่เคยกดวิ่งอัตโนมัติ
แท็บเล็ตไง
เคยเคยเคยแต่ว่า
แกก็เอาแท็บเล็ตไป
เวลาพอ
อะไรอ่ะ
ขายดิ
กินเต็มหลอดแล้วมันจะขึ้นอ่ะอุ้ยมีคนอีกอีเหี้ย
หุยมึงมีคนมา
ไอ้ลุงเชี่ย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 
กูจะอยู่ตรงนี้แหละกูจะไม่ออกไปไหน
ข้างหลังกู
อุ๊ย สองคน
ไปลุงกูหนีเลย ระวัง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 
เฮียทางไหนดี
ไปรู้มึงอยู่คนเดียวพอ
ทางไหนดี
มึงระวังมันมาประตูนี้นะ
อย่าวิ่งเดี๋ยวขึ้นรอยตีน
เออ
ซ้ายซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมืออะ
ไอ้บ้า สุดยอดแม่งยิงทะลุกำแพง
มึงยิงอะไรอ่ะ
โอ้ยเฮ้ย
ยิงทะลุกำแพง
ไหนๆกูจะตายแล้วกูขอยิงแล้วเอ้า
กูบอกแล้วมีข้างหลังอีกตัวหนึ่ง
ยิงทะลุกำแพง
ไม่รู้
มึงแต่มันก็น็อกนะ
ออกไปแล้ว
ไหนคะ
กูขำมึงแต่เมื่อกี้ไอ้คนเมื่อกี้มันก็น็อกนะ
ไปแบบไหนอ่ะ